สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังรับชมการไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิหรือว่า ติวเตอร์วุฒินะครับใน การติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น แต่ในคลิปนี้นะครับในเรื่องนี้ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎกระทรวงการกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องส่งเสริมหรือสนับสนุน ในฉบับนี้นะครับไม่ได้ใช้เฉพาะในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็ใช้กับหน่วยงานภาครัฐอีกหลายหน่วยงานนะครับ ไม่ใช่ฉบับที่2ไม่ใช่ฉบับที่3นะครับเป็นฉบับที่2นะครับแต่ขอแก้ไขนะครับ เป็นฉบับที่2นะครับ ในรายละเอียดเกี่ยวกับกฎกระทรวงการกำหนดพัสดุ และวิธีการจัดการวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องส่งเสริม หรือสนับสนุนฉบับที่2ปี 2563 ซึ่งราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2563 และได้ลงเผยแพร่ในเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในวันที่ 28 ธันวาคม 2563 เรามาดูในเนื้อหา ที่ อยู่ในรายละเอียดของ กฎกระทรวงฉบับนี้ ไล่เรียงทำความเข้าใจไปทีละขั้นทีละตอนนะครับท่านใช้เวลาในการชมคลิปนี้ อย่าง มีประสิทธิภาพท่านจะได้ใช้เวลาในการชมคลิปนี้อย่างมีคุณค่าและจำได้ ไม่รู้ลืม ในกฎกระทรวงฉบับนี้นะครับอาศัยอำนาจตามความในมาตราที่ 5 มาตราที่ 56 มาตราที่ 65 มาตราที่ 75 แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐ พ.ศ. 2560 ซึ่งให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยสามารถที่จะออกกฎกระทรวง เพื่อใช้ประกอบกับพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐ พ.ศ. 2560 ได้ ในกฎกระทรวงฉบับนี้ได้ไปยกเลิกในหมวดที่ 2 ในเรื่องของพัสดุส่งเสริมวิสาหกิจ และการประกอบอาชีพและพัสดุส่งเสริมผู้ด้อยโอกาส และความในข้อที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 แห่งกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องส่งเสริมหรือสนับสนุน พ.ศ. 2563 และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน นี่ครับประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2563 และเผยแพร่วันนี้ 28 ธันวาคม 2563 หลังจากที่ท่านชมสดในขณะนี้ไปแล้วเนี่ยคำว่าวันนี้ของผมก็คือวันที่ 28 ธันวาคม 2563 นะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ไม่ว่าจะเป็นสอบบุคคลภายนอกซึ่งได้มหาวิทยาลัยบูรพาเป็นผู้จัดสอบเนี่ยซึ่ง หรือการสอบสายบริหารซึ่งได้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นผู้จัดสอบเนี่ย ท่านที่อ่านหนังสือจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จจากเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ประสบความสำเร็จแล้วส่งต่อให้ท่านอ่านหวังว่าจะสอบให้ผ่านเหมือนกับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคยสอบผ่านก่อนเนี่ยณวันนี้นะครับ กฎกติกาต่างๆระเบียบข้อกฎหมายได้เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง ฉะนั้นแล้วท่านต้อง ปรับปรุงข้อมูลของท่านให้เป็นปัจจุบันมากที่สุดอย่างวันนี้นะครับคนที่กำลังจะสอบอยู่ในรอบนี้เนี่ยกฎหมายวันนี้เนี่ยการกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องส่งเสริมหรือสนับสนุนเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงไป ท่านต้องตามให้ทันนะครับ ข้อมูลเดิมๆอาจทำให้ท่านพลาดและเสียโอกาสได้ เพื่อไม่พลาดปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้นะครับกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับในช่อง YouTube ของพี่วุฒินี่แหละ นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยมีข้อมูลใหม่ๆที่นำมาบอกกล่าวแบบนี้ให้ทันท่วงที อาจจะเป็นช่วงหลังเวลาเลิกงานหลังเวลาที่เวลาปฏิบัติราชการแล้วก็จะมาบอกกล่าวให้ท่านได้รับรู้ ในหมวดที่2นะครับในเรื่องของพัสดุส่งเสริมวิสาหกิจและการประกอบอาชีพในหมวดนี้เนี่ยพัสดุวิสาหกิจและประกอบอาชีพหมายความว่า ผลผลิต ชิ้นงานหรือบริการที่ผลิตหรือจัดทำขึ้น เพื่อส่งเสริมผู้ประกอบธุรกิจเริ่มต้นของประเทศไทย หรือพัฒนาขีดความสามารถด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรม หรือสินค้าหรือบริการ ของผู้ประกอบวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม วิสาหกิจชุมชน กลุ่มอาชีพที่อยู่ในการกำกับดูแลของหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐรับรองหรือ กลุ่มอาชีพอื่นที่มีลักษณะเดียวกันหรือองค์กรหรือมูลนิธิเพื่อคนพิการหรือองค์กรสงเคราะห์ที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานของรัฐนี่คือคำนิยามของคำว่าพัสดุส่งเสริมวิสาหกิจและการประกอบอาชีพ ในเชิงของการเตรียมข้อสอบเตรียมสอบการเตรียมตัวสอบเนี่ยนะครับท่านจะต้องจำคำนิยามตรงนี้นะครับว่าคำว่าพัสดุส่งเสริมวิสาหกิจและการประกอบอาชีพเนี่ยในคำนิยามก็คือหมายถึงอะไร เป็นไปได้ครับที่ท่านกำลังเตรียมตัวสอบอยู่ท่านอาจจะเจอคำถามที่ถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นพัสดุส่งเสริมวิสาหกิจและการประกอบอาชีพก็เป็นได้ไฮไลท์เอาไว้ได้เลยนะครับ ในข้อที่6นะครับให้พัสดุส่งเสริมวิสาหกิจและการประกอบอาชีพดังต่อไปนี้ เป็นพัสดุที่รัฐต้องส่งเสริมหรือสนับสนุน ในส่วนนี้ข้อสอบอาจจะถามเพื่อวัดถึงความเข้าใจกับท่านก็ได้ว่าการส่งเสริมวิสาหกิจและการประกอบอาชีพนั้นเนี่ย อาชีพใดบ้างที่รัฐต้องส่งเสริมหรือสนับสนุนครับ เรามาดูกันชัดๆนะครับว่าอาชีพไหนที่รัฐต้องส่งเสริมหรือสนับสนุนครับ 1. ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มและตำบลที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ กไก่ เป็นบุคคลซึ่งอยู่ในชุมชนพื้นที่นั้นรวมตัวกันเป็นกลุ่มตั้งแต่5คนขึ้นไปการประกอบอาชีพเพื่อเสริมสร้างรายได้และคุณภาพชีวิตในพื้นที่หมู่บ้านและตำบล ในส่วนนี้ประการแรกเข้าใจว่าคำว่าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพเนี่ยต้องเกิดจากการรวมกลุ่มกันของคนในชุมชนอย่างน้อย5คนนะครับ ในขอไข่บอกว่าการบริหารจัดการกลุ่มและการทำกิจกรรมของกลุ่มต้องเป็นไปอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีทรัพย์สินหรือเงินทุนของกลุ่มเพื่อ ดำเนินกิจกรรมร่วมกัน นั้นกลุ่มเนี่ยจะต้องมีลักษณะของการดำเนินกิจกรรม คอควายบอกว่าสมาชิกของกลุ่มนะครับ จะต้องมีความรู้มีความสามารถ และมีความพร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพ ในการผลิตงานที่รับมา และงานที่รับมาทำนั้นต้องดำเนินการโดยสมาชิกของกลุ่ม และมีการรับรองการดำเนินการของกลุ่มหรือจดทะเบียนกลุ่มในหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ตามกฎหมายเกี่ยวกับการส่งเสริมการรวมกลุ่มเพื่อประกอบอาชีพ ในข้อที่1นี้หมายความว่าคำว่า อาชีพที่รัฐจะต้องส่งเสริมเนี่ยต้องดูว่ามีการรวมกลุ่มกันมีการจดทะเบียนถูกต้องหรือไม่ โดยเฉพาะในข้อนี้นะครับบอกว่ามีการรับรองดำเนินการของกลุ่มหรือจดทะเบียนกลุ่มโดยหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ตามกฎหมายเกี่ยวข้อง กับการส่งเสริมการรวมกลุ่มเพื่อการประกอบอาชีพอย่างเช่นการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน ก็มีหน่วยงานของรัฐรับรองการจดทะเบียนให้ กลุ่มที่ต้องส่งเสริมนะครับข้อที่2เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ของร้านค้าสหกรณ์หรือสถาบันเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับรอง 3. ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นเองหรืองานจ้างที่บริการรักษาความปลอดภัยของ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ 4. ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นเองหรือบริการขององค์กรหรือมูลนิธิเพื่อคนพิการที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ตามกฎหมาย เช่นผลิตภัณฑ์ของสถานสงเคราะห์คนพิการและผู้ทุพพลภาคโรงพยาบาลศรีธัญญา สถานพยาบาลพระประแดงโรงเรียนสอนคนตาบอด ศูนย์ฝึกอาชีพของคนตาบอด โรงเรียนสอนคนหูหนวก มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการ มูลนิธิมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการหรือองค์กรหรือมูลนิธิเพื่อคนพิการอื่นที่มีลักษณะเดียวกัน นอกจากนี้นะครับ ในผลิตภัณฑ์จากเรือนจำสถานกักกันสถานกักขัง รวมถึงงานก่อสร้างงานรับจ้างงานบริการหรืองานใดๆที่มีฝีมือแรงงานจากผู้ถูกคุมขัง และผลิตภัณฑ์จากร้านจำหน่ายของกรมราชทัณฑ์ ผลิตผลชิ้นงานหรือบริการที่ผลิตจัดทำขึ้นจำหน่ายหรือให้บริการโดยผู้ประกอบวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมที่ได้ขึ้นทะเบียนรายการพัสดุและรายชื่อผู้ประกอบวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมไว้กับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่จะต้อง ได้รับการสนับสนุนจาก รัฐนะครับ มาดูวิธีการจัดซื้อจัดจ้างครับ วิธีการจัดซื้อจัดจ้าง อันดับแรกเรารู้แล้วว่า ผลิตภัณฑ์จากหน่วยงานไหนจากองค์กรไหนบ้างที่เราจะต้องเข้าไปส่งเสริมหรือสนับสนุน ในวิธีการจัดซื้อจัดจ้างนะครับให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยทำการจัดซื้อจัดจ้าง ตามหน่วยงานที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นั้นด้วยวิธีการเฉพาะเจาะจงนะครับ หรือหากหน่วยงานของรัฐไม่ประสงค์จะซื้อ หรือจ้างโดยวิธีการเฉพาะเจาะจงเนี่ยหน่วยงานของรัฐจะใช้วิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไปหรือวิธีการคัดเลือกก็ได้ แต่ลำดับแรกนั้นให้ใช้วิธีการเฉพาะเจาะจงก่อน เป็นไปได้นะครับที่จะไปเรียนในการไปถามในห้องสอบนะครับ ในประการต่อมาครับให้หน่วยงานของรัฐเนี่ย จัดซื้อหรือจัดจ้างในข้อที่6ในข้อที่6ก็คือ ผลิตผลชิ้นงานหรือบริการที่ผลิตจัดทำขึ้นจำหน่ายหรือบริการผู้ประกอบการวิสาหกิจการขนาดย่อมเนี่ยนะครับ กไก่คือให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างพัสดุจากผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมซึ่งได้ขึ้นบัญชีรายการพัสดุ และบัญชีรายชื่อผู้ประกอบวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไว้กับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม โดยให้ใช้เงินงบประมาณจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ ไม่น้อยกว่า30%ของงบประมาณสำหรับการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่อยู่ในบัญชีรายการพัสดุและบัญชีรายชื่อผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ตัวเลข30% โดยให้ดำเนินการที่ซื้อกับรัฐวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมนะครับหนึ่งก็คือ ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยอยู่ในจังหวัดที่มีผู้ประกอบวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมซึ่งได้ขึ้นบัญชีรายชื่อไว้กับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อมสำหรับจังหวัดนั้นไม่น้อยกว่า3ราย และมี กำลังการผลิตหรือส่งมอบให้กับได้ตามความต้องการของหน่วยงาน ของรัฐให้หน่วยงานของรัฐ จัดซื้อหรือจัดจ้างโดยวิธีการคัดเลือกจากผู้ประกอบวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมซึ่งได้ขึ้นบัญชีรายชื่อไว้กับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม สำหรับจังหวัดนั้น 2. ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐอยู่ในจังหวัดที่มีผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมซึ่งได้ขึ้นบัญชีรายชื่อไว้กับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสำหรับจังหวัดนั้นน้อยกว่า3ราย ให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีการคัดเลือก จากผู้ประกอบกิจขนาดกลางและขนาดย่อมทั้งหมด ซึ่งได้ขึ้นบัญชีรายชื่อไว้กับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และในกรณีที่หน่วยงานของรัฐไม่สามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุจากผู้ประกอบการ วิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม ภายในจังหวัดได้นะครับก็ให้หน่วยงานจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยทำตามวิธีการที่ อยู่ในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 แต่ลำดับแรกให้คำนึงถึงเกณฑ์ตรงนี้ก่อน ถ้าทำไม่ได้จึงไปดูตามตัวบทใหญ่ตามพระราชบัญญัติ ในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตรงนี้นะครับ หากหน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งใช้เกณฑ์ราคาในการคัดเลือกผู้เสนอราคาต่ำสุดเป็นผู้ชนะ การซื้อหรือการจ้างหากผู้เสนอราคาซึ่งเป็นผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม ซึ่งได้ขึ้นบัญชีรายชื่อไว้กับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเสนอราคาสูงกว่าราคาต่ำสุด ของผู้เสนอราคารายอื่นไม่เกิน10%ให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อหรือจัดจ้างจากผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม โดยจัดเรียงลำดับผู้เสนอราคาซึ่งเป็นผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมซึ่งเสนอราคาสูงกว่าราคาต่ำสุดของผู้เสนอราคารายอื่นไม่เกิน10%ที่จะเรียกมาทำสัญญาไม่เกิน3ราย และก็ให้เรียกมาทำสัญญาตามข้อ 55 วงเล็บ 3 แห่งระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 ต่อไป กติกาตรงนี้นะครับยังบอกอีกว่าภายใน 60 วันเนี่ยนับจากวันที่สิ้นปีงบประมาณ กันยา สิ้นปีงบประมาณตุลาพฤศจิกานะครับในช่วงภายในเดือนพฤศจิกานะครับให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยแจ้งผลการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุจากผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รวมทั้งปัญหาและก็อุปสรรคในการจัดซื้อจัดจ้างในปีงบประมาณที่ร่วงมานั้นไปยังสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ในข้อที่ 2 ของหมวดนี้ได้ให้เพิ่มความในหมวดที่ 7/1 คำว่าพัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศ พัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และก็ การแก้ไขข้อความบอกว่า แห่งกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างที่รัฐต้องส่งเสริมหรือสนับสนุนปี 2563 นี้ ในกฎกระทรวงฉบับที่ 2 ที่ประกาศ 22 ธันวาคม 2563 ในหมวดที่ 7/1 ได้พูดถึงเรื่องของพัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศ ซึ่งในหมวดนี้ในข้อที่ 27/1 ได้บอกว่า คำว่าพัสดุที่ส่งเสริมการผลิตภายในประเทศเนี่ยให้หมายความว่า พัสดุที่ได้รับการรับรองและเครื่องหมายสินค้าที่ผลิตในประเทศไทย Make in Thailand โดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย การใช้พัสดุที่ผลิตจากต่างประเทศหรือนำเข้าพัสดุจากต่างประเทศ ให้หมายถึงการใช้หรือนำเข้าพัสดุที่ผลิตสำเร็จรูปจากต่างประเทศไม่ว่าจะนำเข้าโดยคู่สัญญาหรือบุคคลอื่นใด ในข้อ 27/2 ได้ให้ พัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศที่ขึ้นบัญชีรายการพัสดุและบัญชีรายชื่อไว้กับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริม หรือสนับสนุน และมาตราที่ในข้อที่ 27/3 เนี่ย ให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างพัสดุในข้อที่ ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับสภาอุตสาหกรรมเนี่ยด้วยวิธีการแบบนี้นะครับ 1. การจัดซื้อ เนี่ย1ก็คือให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อพัสดุส่งเสริมการผลิตในประเทศตามวิธีการที่กำหนดเอาไว้ในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐ พ.ศ. 2560 2. ในกรณีที่มีพัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศแต่ไม่เพียงพอต่อความต้องการในประเทศหรือมีผู้ประกอบการเข้ามายื่นข้อเสนอจำนวนน้อยราย หรือมีความจำเป็นจะต้องมีการใช้พัสดุที่ผลิตจากต่างประเทศหรือนำเข้าพัสดุจากต่างประเทศ ให้หน่วยงานของรัฐเสนอผู้มีอำนาจเหนือขึ้นไป1ชั้นพิจารณายกเว้น การดำเนินการ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐ หากการจัดซื้อพัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศจะเป็นประโยชน์น้อยกว่า เว้นแต่เป็นการจัดหาพัสดุดังต่อไปนี้ให้เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเป็นผู้พิจารณา คำว่าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐถ้าท่านอยู่ในสังกัดของอบต.ก็คือนายกอบต.ถ้าท่านอยู่ในสังกัดของเทศบาลก็คือนายกเทศมนตรีทั้งเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครก็คือนายกเทศมนตรี ถ้าอยู่ในสังกัดของอบจ.ถ้าอยู่ในเมืองพัทยาก็คือนายกเมืองพัทยาอยู่ในคำนิยามของก็หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเรา จะพูดถึงเฉพาะในส่วนของท้องถิ่นนะครับในส่วนของหน่วยงานราชการที่ใช้กฎหมายฉบับนี้ด้วยกันที่ เราจะไม่พูดถึงนะครับ ให้ใช้วิธีแบบนี้นะครับ1ก็คือเป็นการจัดหาอะไรที่มีความจำเป็นจะต้องระบุคุณลักษณะเฉพาะและจำเป็นต้องนำเข้าจากต่างประเทศ 2. กรณีที่มีความจำเป็นจะต้องใช้พัสดุที่ผลิต หรือนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งเป็นการจัดหาครั้งหนึ่งที่มีวงเงินไม่เกิน2ล้านบาท หรือราคาพัสดุที่นำเข้าจากต่างประเทศมีราคาต่อหน่วยไม่เกิน2ล้านบาท การจัดซื้อจัดจ้างงานก่อสร้างการจัดจ้างงานก่อสร้างก็ให้หน่วยงานของรัฐกำหนดรายละเอียดในรูปแบบของ รายการงานก่อสร้างว่าให้ใช้พัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศไม่น้อยกว่า60%ของพัสดุที่ใช้ในงานก่อสร้าง และดำเนินการตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ1ก็คือให้หน่วยงานของรัฐใช้เหล็กหรือเหล็กกล้าที่เป็นพัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศก่อนซึ่งต้องไม่น้อยกว่า90%ของมูลค่าหรือปริมาณเหล็กหรือเหล็กกล้าที่ใช้ในงานก่อสร้างทั้งหมดในครั้งนั้น 2. หากใช้เหล็กหรือเหล็กกล้าตามข้อที่1แล้วยังไม่ครบร้อยละของมูลค่าหรือปริมาณที่กำหนด ที่บอกว่า90%เนี่ย ให้ใช้พัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศให้หน่วยงานของรัฐใช้พัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศอื่น ให้ครบตามร้อยละของมูลค่าหรือปริมาณที่กำหนด ในกรณีที่ไม่สามารถใช้พัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศตามอัตราที่กำหนดหน่วยงานของรัฐจะต้องได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจเหนือขึ้นไป1ชั้นก่อน ถ้าเป็นอบต.ก็คือนายอำเภอ ถ้าเป็นเทศบาล ตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครนี่คือผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไป1ซึ่งเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็น ผู้มีอำนาจเหนือขึ้นไป1ชั้น ในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับที่ไม่ใช่งานก่อสร้าง ให้หน่วยงานของรัฐ กำหนดในขอบเขต ของงานหรือรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของวัสดุหรือครุภัณฑ์ที่ใช้ในงานจ้าง ให้ใช้ พัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศไม่น้อยกว่า60%ของวัสดุหรือครุภัณฑ์ที่จะใช้ในงานจ้าง แล้วก็ในกรณี ที่การจัดซื้อจัดจ้างที่มีผู้เสนอราคาเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ถือสัญชาติไทยหรือนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศเข้าเสนอราคาแข่งขันกับผู้เสนอราคาที่เป็นบุคคลธรรมดา ที่ถือนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย หากผู้เสนอราคาที่เป็นบุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทยหรือนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย เสนอราคาสูงกว่าราคาต่ำสุดของผู้เสนอราคาที่เป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้ถือสัญชาติไทยหรือนิติบุคคลที่จะตั้งขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศไม่เกิน3%ให้จัดซื้อจัดจ้างจากผู้เสนอราคาที่เป็นบุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทย หรือนิติบุคคลที่จะตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย ก็เอื้อประโยชน์ให้กับคนไทยนะครับ ให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยเป็นคู่สัญญาในการจัดซื้อจัดจ้าง กำหนดวิธีการปฏิบัติเพื่อให้คู่สัญญารายงานมูลค่าหรือปริมาณการใช้พัสดุส่งเสริมการผลิตภายในประเทศ ให้หน่วยงานของรัฐเป็นคู่สัญญาทราบ ในหมวดที่ 7/2 ในพัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในหมวดนี้นะครับ พัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยหมายความว่า สินค้าหรือบริการที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าสินค้าหรือบริการ แต่มีคุณสมบัติหรือมีคุณภาพเทียบเท่าหรือสูงกว่าสินค้าหรือบริการประเภทเดียวกัน โดยพิจารณาจากขั้นตอนการจัดหาวัสดุวัตถุดิบ การผลิตการขนส่ง การใช้งานการนำกลับไปใช้ reuse หรือการแปรสภาพ recycle และก็นำไปจำในข้อนี้นะครับ ข้อ 27/5 เนี่ยให้พัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตามบัญชีรายชื่อสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมควบคุมมลพิษ เป็นพัสดุที่รัฐต้องส่งเสริมหรือสนับสนุนนะครับ วิธีการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้ดำเนินการแบบนี้นะครับ หากพัสดุที่จัดซื้อหรือจัดจ้างมีผู้ขายสินค้า หรือผู้ให้บริการเพียงรายเดียวเนี่ยให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีการเฉพาะเจาะจงจากผู้ขาย หรือผู้ให้บริการโดยตรง หากพัสดุจะจัดซื้อจัดจ้างมีผู้ขายสินค้า หรือผู้ให้บริการตั้งแต่2รายขึ้นไป ให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีการคัดเลือก ซึ่งการใช้วิธีนี้จะใช้วิธีการประกาศเชิญชวนก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าหน่วยงานของรัฐไม่ประสงค์ที่จะใช้วิธีการจัดซื้อจัดจ้างตามวิธีการเฉพาะเจาะจงนะครับ ในกฎกระทรวงฉบับนี้ในข้อที่3เนี่ยได้ยกเลิกข้อความในข้อที่ 29 และให้ใช้ความต่อไปนี้นะครับ มันบุคลากรทั้งหมดใน ซึ่งการจัดซื้อจัดจ้างที่ปรึกษาตรงนี้นะครับให้ดำเนินการโดยวิธีการเฉพาะเจาะจง หรือหากหน่วยงานของรัฐไม่ประสงค์จะจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีการเฉพาะเจาะจงเนี่ยหน่วยงานของรัฐใช้วิธีการประกาศเชิญชวนหรือคัดเลือกก็ได้ ทั้งนี้ในการบริการทางวิชาการหรือการวิจัยการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ จะต้องไม่มีผลกระทบเสียหายต่อการเรียนการสอนการวิจัยหรือการปฏิบัติหน้าที่อื่นโดยปกติของข้าราชการคณาจารย์นักศึกษาและก็บุคลากรทางการศึกษา นี่คือสาระ สำคัญในกฎกระทรวง ที่เกี่ยวกับการกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องส่งเสริมหรือสนับสนุนฉบับที่ 2 ปี 2563 นะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย และท่านจะไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ทั้งในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ และในการเตรียมตัวสอบนะครับ หากท่านต้องการเตรียมตัวสอบ ท่านสามารถที่จะสแกน QR code กลุ่มไลน์ต่างๆ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวสอบหัวหน้าฝ่ายผู้อำนวยการระดับต้นระดับกลางผอ.กองช่างรองปลัดปลัดและก็ผู้บริหารสถานศึกษา สแกน QR code